โอ้ มาเป็นจุด
โอ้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 ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยน่าสงสารมาก โอ้โห
โอ้
น่าสงสารมากดูดิโอ้ยโอ้ย
ไม่นะ
โอ้
มันรุมกันเองเหรอ
เออรุมแมวกัดแมวอ่ะ
มันไม่ใช่แมวนะ
แมว
แมวแมว ดูดิโอ้ยโอ้ย โอ้ยแมวโอ้ย โดนลากไปแล้วแมวแมว
คืออะไรอ่ะ อุ้ย โอ้อ๋อไอ้สีขาวใช่ไหม
อืม
เพื่อนมันสีดำมันไม่กล้ายุ่งเลยอ่ะ
เนี่ยกูไปตะโกนไล่มันมา
โอ้ดิ โอ้มันกลัวตะโกนไล่เหรอ
อืม
โอ้
โอ้
น่าสงสารว่ะโอ้จริงๆเลยหมาเลยเนี่ย
โห หมาแถวนี้
แล้วมันลุกได้ไหมมันตายไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกันแรกแรกกูอยากรู้อยู่ว่ามันไปไหนต่อ เพราะกูมองมาอยู่แป๊บนึง แต่ออกมาก็ไม่เห็นหรอ
ทำไมหมาตัดออกส่งนั้นก็ได้
น่าสงสารนะ
โอ้ยตาย
อืมมันเล่นเป็นเกมของมันเลยนะ
อืม
มีหน้าแมวแถวนี้หายไปเลย
ไอตัวที่เล็กๆอยู่ตรงนั้นคือแมวเหรอ
ใช่มันมีสองตัวใช่ไหม
โอ้ยขยื่มเลยอ่ะไม่
ใช่เมื่อกี้หนีมาสองตัวตัวนี้โดนจับได้ตัวเดียว
นี่ โอ้ยน่าสงสารจังเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยป้าซูมเข้าได้นะป้าไม่ต้องถือไกลใกล้ขนาดนั้นก็ได้
มันปลาปลามา